ครับสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องช่างรีตีมีดปัตตานีนะครับ วันนี้ก็มีมีดจะมานำเสนอเช่นเคยนะครับ แต่ก่อนมารับชมคลิปก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่างด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ จะมานำเสนอมีดนะครับ เป็นมีดชนิดไหนก็ เอามาชมกันเลยนะครับ นี่เลยครับ ไม้ที่ว่าเป็นเอกลักษณ์ของช่างดีเลยนะครับ คือไม้ตาลเลยนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ ก็ ฟักนะครับ ขึ้นจากไม้ตาลนะครับทำจากไม้ตาล <coughs> ด้ามก็ไม้ตาลเหมือนกันนะครับ ส่วน คอมีดนะครับ เป็นไม้พยุงนะครับ คอมีดเป็นไม้พยุงนะครับหมุดยึดหนึ่งตัวนะครับพร้อมรู เอาไว้รอยเชือกนะครับ นี่ครับประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ส่วนฟักมีดนะครับ ก็จะมีการยึดหมุดนะครับ ประมาณ6ตัวนะครับ เพื่อความแข็งแรงของมีด นะครับ เพิ่มความแข็งแรงความทนทานนะครับ นี่นะประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่เรามาดูตัวมีดข้างในกันนะครับ ว่า จะเป็นยังไงนะครับโอเคครับ ก็เหมือนเดิมนะครับวิธีบอกเอามีดออกจากฟักนะครับ พยายามจับด้านบนไว้นะครับ แล้วก็นิ้วโป้งดันไว้นะครับ นี่เลยครับ ประมาณนี้นะครับ มีดที่ว่าจะมานำเสนอวันนี้คือมีด นี้เลยนะฮะ เรียกชื่อไม่ค่อยถูกนะครับ <coughs> ว่าเป็นมีดอะไร แต่ว่าทรงมัน ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ เป็นสากลนะครับ แล้วก็ มี หยักรอยหยักด้วยนะครับ ข้างบน นะครับ เพิ่มความสวยงามนะครับ ให้ดูแบบหน้าเกรงขามมากขึ้นนะครับ ประมาณนี้เลยครับ ครับ รายละเอียดของมีดนะครับ มีดเล่มนี้ ยาวนะครับ ความยาวของมีดคือ10นิ้วนะครับ10นิ้ว ครับตั้งแต่ปลายมีดนะครับ ถึงโคนมีด ความยาวอยู่ที่10นิ้วนะครับ แล้วก็ส่วนด้ามนะครับ ประมาณ5นิ้วนะครับผม มีกั้นมือด้วยนะครับ กั้นมือ หมุดยึด1ตัวนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็มี เพิ่มด้วยคือ <coughs> รูรอยเชือกนะครับ ลูกค้าบางท่านเขาชอบกันนะครับ ก็ ขอให้ใส่ช่างก็ใส่ได้นะครับ ถ้าไม่เอาก็มันได้เหมือนกันครับช่างจะไม่เจาะให้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ความกว้างของมีดนะครับ อยู่ที่ประมาณ1 นิ้วครึ่งนะครับ 1.5 นิ้วนะครับ 1.5 นิ้ว นี่เลย สันหนานะครับ สันหนาประมาณ6 ถึง 7 มิลนะครับ แล้วก็ไล่เรียวปลายนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยนะ สวยนะครับ สวย ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าสนใจแบบนี้ก็สามารถสั่งทำได้นะครับ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ หรือช่างจะ ทิ้งช่องทางการติดต่อ ช่างให้นะครับ เนี่ยประมาณนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบ คมกันนะครับ ด้วยกระดาษนะครับ นะครับ นี่ครับ ถือไม่ค่อยถนัดครับ ก็คมระดับหนึ่งเลยนะครับ อาจจะไม่ถึงขั้นว่าโกนขนได้นะครับ แต่ว่า กระดาษก็ สบายๆเลยนะครับ เรื่องไม้ก็ฟันไม้ได้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ มีดช่างรีรับประกันนะครับ มีปัญหาอะไรก็สามารถ แจ้งมาแล้วก็ ช่างจะซ่อมให้ฟรีเลยนะครับ มีปัญหาแต่ต้องใช้ให้ถูกวิธีนะครับ ถ้าเอาไปฟันหิน ฟันเหล็ก ฟันอะไรอย่างนี้ กรณีนี้คือช่างจะไม่รับผิดชอบนะครับ เพราะว่าใช้ผิดวิธีนะครับ แต่ถ้าว่า ฟันไม้ไผ่ เกิดการบิ่นการยุบนะครับ ก็สามารถ ส่งมาซ่อมแซมได้นะครับ หรือว่าซ่อมฟรีนะครับ ซ่อมฟรีนะครับ เพราะว่า เราต้องดูแลนะครับ ลูกค้า ต้องดูแลต้องเอาใจใส่นะครับ มีดมีปัญหามันก็คือ มันผิดจากเรานะครับผิดจากช่างนะครับ อาจจะทำมีดมาไม่ดีก็ส่งมาซ่อมฟรีนะครับ ช่างแก้ไขให้นะครับ แก้ไขฟรีนะครับผม ประมาณนี้ ส่วนราคานะครับ ราคาเล่มนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ850 บาทครับ รวมส่งแล้วนะครับ850 บาทนะครับ คุ้มอยู่นะครับ850 คุ้มเลยครับสำหรับคนเล่นมีดเขารู้กันนะครับ ว่าราคานี้โคตรคุ้มเลยนะครับ นี่เลยนะครับ เคลือบน้ำเทียนนะครับ อาจจะไม่ได้เงาแต่ว่ามันจะ คงความเป็นธรรมชาติของสีไม้มากครับเพราะว่าเราเคลือบน้ำเทียนนะครับน้ำเทียน ไม่ได้เคลือบแลกเกอร์นะครับเป็นเคลือบน้ำเทียน นะครับประมาณนี้เลย เนี่ยประมาณนี้นะครับ ใส่ ประมาณนี้นะครับใส่ฟัก ก็โอเคครับ ถือว่าแน่นเลยนะครับไม่หล่น นะครับ ไม่หล่นนะครับ ไม่ได้ถือด้ามนะครับ <laughs> นี่ครับจับแค่ปลายจริงๆนะครับ เขย่าไม่หลุดนะครับ พอเวลาถอดมันก็ไม่ได้แน่นอะไรขนาดนั้นนะครับ ไม่หลวมไม่รัดเกินไปนะครับพอดีพอดีนะครับ นี่เลยแข็งแรงแน่นอนครับเพราะว่า ช่างได้ยึดหมุด ไว้6ตัวเลยนะครับ นี่ครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับกันแตก กันร้าว กันไอ้นี่มัน แยกออกจากกัน นี่ก็อัดกาวไว้แน่นแล้วนะครับแล้วก็เพิ่มด้วยนี่ด้วยนะครับเพื่อความแข็งแรง ส่วนมีดก็ยึดด้วยหมุดนะครับหมุด <laughs> ขอไฟครับ นี่เลยครับพอเป็นพยุงนะครับ ราคานะครับช่างย้ำเลยนะครับคือ850 บาทรวมส่งนะครับ850 บาทยาว10 นิ้วนะครับมีดยาว10 นิ้ว นะครับแล้วก็ด้าม5 นิ้ว กว้างของมีดคือ 1.5 นิ้วนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ สนใจก็สามารถสั่งทำได้นะครับ พร้อมรับออเดอร์ตลอดเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวช่างถ้าสนใจก็ทักใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวช่างจะทิ้งช่องทางการติดต่อให้นะครับโอเคครับ ท้ายก็ช่างขอฝากช่องช่างลีตีมีดด้วยนะครับฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่างลีเพื่อเป็นกำลังใจนะครับทำมีด มารีวิวมีดเล่มต่อไปนะครับ โอเคครับประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ สวยนะครับสวยสวยโอเคครับ ครับนี่ก็ขอบคุณมากนะครับ